กระทรวงยุติธรรมกับพวก สอว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายและผิดจริยธรรม ขออนุญาตยื่นเลยครับท่านครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ ขออนุญาตยื่นเลยครับผมโทษให้กับนักโทษในคดีทุจริต เป็นอันขาดซึ่งขัดต่อหลักนิติรัฐและนิติธรรมเพราะฉะนั้นการแก้ไขหลักการดังกล่าว ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นในยุคสมัยใดจึงต้องเชิญอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะพลอากาศเอกประจินจันตองและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบัน มาให้การกับปปช.ว่าการแก้ไขกฎระเบียบดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในยุคสมัยของผู้ใดและมีบุคคลใดเกี่ยวข้องบ้างเพื่อความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายขอกราบขอบพระคุณครับ กรณีกระทรวงยุติธรรม ได้เสนอให้มีการลดโทษ นักโทษในคดีทุจริต ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศมีความค้างคา ในจิตใจ ว่า เกิดความยุติธรรมหรือไม่ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นส่อว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมร้ายแรงหลายประเด็น จึงมายื่นหนังสือถึงท่าน พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ เพื่อให้ดำเนินการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ต่อไป ซึ่ง กรมราชทัณฑ์อ้างว่าศาลมีหน้าที่ มีคำพิพากษา แต่กรมราชทัณฑ์มีหน้าที่บริหารโทษ โดยการลดโทษ ซึ่งการที่กรมราชทัณฑ์อ้าง ว่าศาลมีหน้าที่ ออกคำพิพากษาแต่กรมราชทัณฑ์มีหน้าที่บริหารโทษนั้น ผมเห็นว่าเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผลด้วยความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นเพราะ กรมราชทัณฑ์จะมีอำนาจเหนือคำพิพากษาของศาลยุติธรรมได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านพิสิทธิ์พัฒนกิจจำรูญเพื่อนำเสนอท่าน คณะกรรมการปปช.เพื่อรีบเร่งตั้งคณะอนุไต่สวนเรื่องนี้ต่อไปเพราะเป็นที่ค้างคาในหัวใจของพี่น้องประชาชนผู้รักความยุติธรรมทั้งประเทศเป็นอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณคือ กฎหมายได้วางหลักเอาไว้ว่า ประชาชน ไม่ได้เป็นผู้เสียหาย ในกรณีนี้แต่รัฐ เป็นผู้เสียหาย เมื่อรัฐเป็นผู้เสียหายก็ต้องให้หน่วยงานของรัฐก็คือปปช.ปปช.เป็นต้นเรื่อง เป็นผู้ที่ฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะฉะนั้นปปช.ย่อมมีสิทธิ ตามกฎหมาย ที่จะดำเนินการ ฟ้องร้องในเรื่องนี้โดยตรงในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐ แต่เราซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนธรรมดานั้นกฎหมายวางหลักไว้ว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องมายื่นเรื่องต่อ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อให้ดำเนินการตั้งคณะอนุไต่สวนเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดและ ถ้าหากว่ามีการกระทำความผิดจริง ก็ต้องดำเนินการฟังการประชุมวุฒิสภา เพราะว่า คือ ไม่ได้ติดตามนะครับเพราะว่าเป็นสภาที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนจึงไม่ได้ติดตามก็ต้องกราบขออภัย แต่อย่างไรก็ตามการที่กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ ได้ เสนอให้ นักการเมืองที่มี คำพิพากษาถูกลงโทษในคดีทุจริต ได้รับการลดโทษเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนั้น ชั้นดีเยี่ยมนะครับชั้นเยี่ยมนั้น ถ้าลดโทษให้นักการเมืองเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้ ก็ควรจะลดโทษให้กับพี่น้องนักโทษลูกหลาน ชาวนาคนยากคนจน ลูกหลานชาวบ้านธรรมดานับแสนแสนคนในเรือนจำให้ได้ลดโทษเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันอย่าลดโทษให้เฉพาะนักการเมืองที่อยู่ใน คุกเท่านั้น โดยส่วนตัวผมรู้จักนักการเมืองทุกท่านที่ถูกจำคุก เนื่องจากเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาสองสมัย แต่ ผมไม่อาจจะเอาความรู้สึกส่วนตัว มาอยู่เหนือหลักการแห่งความยุติธรรมในเรื่องนี้ได้ เพราะถ้าหากไม่ดำเนินการเพื่อให้ปปช.ตั้งอนุไต่สวนเพื่อทำเรื่องนี้ให้เป็นบรรทัดฐานแล้ว ต่อไปคำพิพากษาของศาลยุติธรรมหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะไร้ความหมายอย่างสิ้นเชิง เพราะในที่สุด เขาก็ไปดำเนินการเพื่อบริหารโทษลดโทษและ ถูกจำคุกน้อยกว่าคำพิพากษามากซึ่งความเสียหายที่ประเทศชาติได้รับนั้นนับแสนแสนล้านบาทและจนถึงบัดนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศยังใช้หนี้จำนำข้าวยังไม่หมดและยังไม่รู้ว่าจะหมดอีกเมื่อไหร่ แต่คนที่ทำผิดกำลังจะพ้นโทษแล้ว